ค่ะเก็บค่ะ ดูเพื่อนๆ ดูดอกนี้ โอ้ย ฉันจะบ้าตาย เพื่อนหัวเราะใหญ่เลย โอ้ย มันกรอบ มันเปราะ ดูเยอะมากดู ว้าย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  มันแก่แล้วมั้งเนี่ยตรงนี้ ถ่ายรูปก่อน ดูกลุ่มนี้ โอ้ ตื่นเต้นมาก ดู ดอกใหญ่มาก ดูกลุ่มนี้ ว้าว เพื่อนๆ วันนี้ก็พาเข้าป่าอีกตามเคยดูบรรยากาศป่า ถ่ายดู มากับเพื่อนชาวฟิลิปปินส์นู่นเก็บอยู่ข้างหลัง เจอเห็ดแล้วค่ะ เดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะคะ เพื่อนๆดู เห็นไหม เต็มเลยค่ะ เนี่ย มีแต่พวกนางหมดเลย เนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อน ชาวฟิลิปปินส์มาเก็บ เห็นไหมมีแต่พวกนางหมดเลย เนี่ย เนี่ย มันเกิดไม่เป็นกลุ่มแต่ดอกใหญ่อยู่ค่ะด้วยนี่ดอกใหญ่มาก เนี่ยเห็นไหม สองอันนั้น เจอเห็ดมันปูด้วยค่ะนี่ เดี๋ยวให้เพื่อนเก็บ
Å, disse er fine.
โอ้ดูสิ สวย มากเลยเนอะ
Fine og store.
Jeg tenker slik blomster.
Ja, det blir det.
<laughs> Ja.
Kan lage sånn blomsterbukett, ser du.
อืม
Mm.
กล้าให้นางก่อน <laughs> นี่ โอ้ ต้น
Jeg sier oss, hun liker ikke sånn store.
Ja, hun sa ikke, jeg sier fra henne også, hun sa hvis du er lukter med jazz opp, den er godt, sånn.
Ja.
Ja.
Jeg sa at uh, jeg plukker alt, jeg også.
Ja, jeg også, jeg plukker alt. <laughs> ดูเพื่อนๆ ขายาวมาก โอ้ย กลุ่มใหญ่เนี่ย เดี๋ยวให้ดู พวกนางหมดเลยเนี่ย ใต้เนี้ย เนี่ย เนี่ย ดู เนี่ยอันนี้ดอกใหญ่มาก เนี่ย แก่หมดแล้วแหม่ ดูสิ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ให้ดู เก็บอยู่มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยดู เนี่ย เราเก็บฝั่งนี้ ดูอุ๊ย เพื่อนเรามันเก็บช้า สุด บอกเลยจ้ะเพื่อนๆดู เฮ้ยทำไมมันเกิด เก็บยากไหม ดูเหลืองอะไรเก็บเก็บ เห็นไหมเพื่อนๆอยู่ในหลืบ ตายนี้ เห็นไหมถนน <laughs> เกิดอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวให้ดู ไอเห็ดดำอ่ะเยอะมากดู ดูเห็ดดำแต่นางหมดเลยเนี่ย เห็นไหมเห็ดดำ ยาวเป็นแถวเลย ว้าว นี่นี่นี่ ดู กลุ่มนี้ใหญ่มากมีแต่ดอกใหญ่ๆ เก็บเก็บ โอ้ยอลังการมากเลยตื่นเต้นจริงๆเลยตรงนี้ แต่มันเริ่มแก่แล้วดูเพื่อนๆดูกลุ่มนี้ โอ้ ตื่นเต้นมาก ตรงนี้ดู มันแก่แล้วนะแต่มันแก่ยังไม่มาก มันพอได้อยู่ค่ะ ดู เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ปล่อยให้เพื่อนเก็บดีกว่า เราเอาตรงนี้ อุ้ยเละ เดี๋ยว ให้มันเกิดใต้ขอน เห็นไหม ดอกใหญ่มากลูกลุงนี้ ว้าว แต่มันเปราะมากเลย นี่ ถอน ต่อค่ะ Jeg kom hit, jeg ritt rett. Jeg så from dum lage from dum jakta dyr.
Ja.
Ja. Skummel.
Ja, det er det.
<laughs> Ja.
Det er skummelt.
ดูดอก ใหญ่มาก กิ่งไม้ โอ้ย หักไหม มันแก่มาแล้วอันนี้ ถอนค่ะถอน ดู พงหญ้า ไหนล่ะ เนี่ย ดู ใครเห็นอีกอันนี้ดอกใหญ่มากเลย ว้าวอู้ดู ดอกใหญ่จริงๆนี่ มันเกิดอยู่ในหลืบ ว้าว นะคะ ไหนล่ะ อู้ ดู มีแต่ขายาวๆ อันนี้ดอกใหญ่มาก
Disse er store.
ว้าว jeg spennende.
Du er spent.
<laughs> ว้าว Vet jegอะไรนะ jeg skriker bare.
<laughs> Jeg tenkte det. Altså, jeg tenkte at jeg skulle ta video når du begynte å hoppe og hoppe rundt.
<laughs> Men er folk er forskjellig. Du er veldig glad i plukke, og veldig glad i spise, men jeg er veldig glad i plukke, men ikke glad i spise.
Nei.
Forskjellig.
Men det blir for mye for meg å ete sjøl òg, vet du, så jeg må gi.
Eh, Du deler også?
Ja. Jeg måtte det. Det blir for mye.
Hvem du deler? Vennen din og vel- eller bare family?
Ja, bare det åkken som vil, da.
อืม จัดการเลยค่ะ อลังการมาก เก็บทั้งหมด ดู อุ้ยยืนอยู่บนน้ำนะคะเนี่ย ว้าวดูอันนี้ ดู อุ้ยฉันกรี๊ดอยู่คนเดียวเนี่ย บอกเพื่อนว่าเนี่ยเราต้องเดินไปตรงที่มันมีน้ำนะถ้าตรงไหนมันมีน้ำน้ำชื้นๆมันจะมีเห็ด มีจริงๆ <laughs> เพื่อนเรียกเราว่าราชาแห่งเห็ด รู้จักหมดทุกที่ ดู โอ้ชอบอย่างนี้มากเลยมันเกิดไม่ใช่กลุ่มใหญ่แต่มันแบบมันกำลังเกิดดูสิดู สะออนจริงๆเลย วันนี้เก็บให้เพื่อนค่ะเพราะอยู่บ้านมันเยอะแล้วมัน ไม่มีที่ตากแล้ว ดูดอกนี้มาเกิดอยู่บนเนิน ดู เยอะมาก อุ้ย เห็นไหมเก็บ มือไปนะแต่มือถือกล้องไม่ได้ไปด้วย ดูดู โอ้ยสะออนจริงๆเลย ดูเราเจอ โอ้ยสะออน หยุมค่ะ เยอะจริงๆอ่ะ ดู หยุมเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดูอีก เนี่ย ดู โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ ดูสิ โอ้ย มันกลายพันธุ์แล้วดูหงิกหงิกงองอ เห็นไหม เนี่ยพวกนางหมดเลยนั่นน่ะ ทางนี้ก็ ไว้นี่เป็นเชื้อราแล้ว ดูดอกนี้ใหญ่มาก แต่ขาไม่ค่อยยาวดอกใหญ่ เต็มครุแล้วค่ะ เพื่อนเราเจอเห็ดเยอะมากเลยอะ ดู มันยาวเป็นแถวเลย เพื่อนหัวเราะไหมเราตะโกนอยู่คนเดียวไหมดู เยอะจริงๆ Varsågod och plocka.
Ja, ja.
Ah. Se här, se här. Oh. ค่ะเก็บค่ะ ดูเพื่อนๆ ดูดอกนี้ โอ้ย ฉันจะบ้าตาย เพื่อนหัวเราะใหญ่เลย โอ้ย มันกรอบ มันเปราะ ดูเยอะมาก ดู ว้าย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  มันแก่แล้วมั้งเนี่ยตรงนี้ ถ่ายรูปก่อน
Takk.
<laughs>
Se her, vet du.
โอ้ว้าว โอ้ย
Er det torden?
Tror du?
Vet ikke.
Nei?
Jeg håper ikke det.
Du er heldig i dag.
Ja, jeg er superheldig i dag. Sorry, J C Rose.
Du må sende meg det til Jessiro.
Ja.
Jeg tror du er hjemme.
<laughs> Jeg er hjemme. Disse er fine. Wow. Se på disse her.
Å, jeg tenker den er bare uh, <laughs> når du finner den i posen.
<laughs> Ja. <laughs> Den
Jeg tror den posen bare kantarell.
Nei.
<laughs>
Jeg måtte bruke nye pose for at
Ja. Ja.